สวัสดีครับภูริวัฒน์อดิเรกครับ วันนี้จะมาเขียนแผนผังความคิดของบทที่ห้าครับ ความคิดครับ ขอโทษครับ การรับรู้และการเรียนรู้ ซึ่งการรับรู้เนี่ยมันจะเกิดก่อนการเรียนรู้ครับ กระบวนการการเกิดการรับรู้เนี่ยมีอยู่ห้าขั้นตอนครับ เริ่มจากมีสิ่งกระตุ้นครับ ต่อมามันมาสิ่งกระตุ้นนี้มากระตุ้นประสาทสัมผัส ประสาทสัมผัสเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นตา หู จมูก ปาก หรือว่าผิวหนัง ครับ ต่อมาเรามันมากระทบแล้วก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เกิดการใส่ใจ มันก็จะไปต่อไม่ได้ครับ การใส่ใจเนี่ยเราก็จะสามารถออกแบบสิ่งกระตุ้นที่มากระตุ้นแบบว่าเรียกความสนใจได้ เรียกความใส่ใจเนี่ยเราก็ออกแบบสิ่งกระตุ้นให้มีขนาดใหญ่ หรือว่าให้มันมีสีสัน แล้วก็ทำให้มันมีการเคลื่อนไหว จะเขียน O เป็น A ตลอด <laughs> มีความแปลกใหม่ครับ หรือว่ามีความแตกต่าง หรือว่าวางตำแหน่งให้มันดีๆครับ ว่าแยกเดี่ยวมันออกไปเลย มีการใช้แบบพวกดาราเซเลบไหมครับ ก็จะเรียกความสนใจได้ หรือว่าอาจจะทำเป็นรูปแบบบันเทิง หรือสุดท้ายเราอาจจะใช้คำบางคำ เช่น คำว่า free ก็จะกระตุ้นได้ sale sale ไม่พอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ยิ่งเรียกความสนใจได้ใหญ่เลยครับ ต่อมาครับขั้นตอนที่สี่ครับ เราก็จะ ขั้นตอนที่สี่เราก็จะมาแปลความหมาย พอเราใส่ใจและไอ้สิ่งกระตุ้นต่างๆเข้ามาแล้ว ทีนี้การแปลความหมายของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปจากสิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่มีอยู่เดิมครับ ในสมองเรา ทีนี้ในสมองเรามันก็จะแปลความหมายไป ทีนี้การแปลความหมายก็จะแตกต่างกันไปครับ ในระดับสติปัญญา ถ้าสติปัญญาแตกต่างกัน ก็การแปลความก็จะต่างกันไป ประสบการณ์ ความ คาดหวัง
I
หรือว่าอาจจะเป็นสังคมวัฒนธรรมที่ต่างกัน ก็อาจจะเป็นสภาวะทางอารมณ์ ถ้าตอนนั้นเรากำลังโมโหอยู่อะไรเข้ามาก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับพอเราแปลความหมายเสร็จแล้วมันก็จะเกิดการตอบสนอง และเกิดเป็นความจำ ระยะสั้น
นี่ไปไปนี่กัน
ครับอันนี้ก็คือกระบวนการของการรับรู้นะครับ ต่อมาครับพอรับรู้เสร็จแล้วก็จะเกิดการเรียนรู้ ทีนี้เรียนรู้เนี่ยก็มีนิยามเป็นสามคำก็เรียนรู้แต่มันก็จะมาจากประสบการณ์ใช่ไหมครับ เอ่อแล้วก็ การเรียนรู้เป็นความจำระยะยาว หรือเปลี่ยนพฤติกรรมไปอย่างถาวร ทีนี้เรามาสร้างการเวลาเราจะมาใช้การรับรู้การเรียนรู้เนี่ยเราก็มาสร้างการเรียนรู้ให้ผู้บริโภคครับโดยขั้นตอนอันแรกเราก็อาจจะเสนอคู่
เออวันนั้นก็
ก็จะทำให้เกิดการจำเสนออะไรคู่กับอะไร ต่อมาครับเราก็มาวางเงื่อนไข สิ่งกระตุ้น แล้วเราก็อาจจะวางเงื่อนไขเหมือนกันด้วยรางวัล
มันเป็นบุฟเฟ่ต์เราไม่ให้เรา
การสังเกตจากตัวแบบ
พยายาม
หรือสุดท้ายเราอาจ การเรียนรู้สร้างมาจากความการคิด
ต้องกินของ ของโรงแรม
หรือ การเข้าใจของผู้บริโภค ครับ และนี่ก็เป็น ทั้งหมดของบทที่ห้าครับขอบคุณมากครับ